บอกนะคะมาติดตามกันในเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่ทะลักเข้าไทยแบบผิดกฎหมายเนี่ยนะคะ ในส่วนของชายแดนนะคะจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยตำรวจก็แล้วก็ทหารนะคะรวมถึงฝ่ายปกครองก็สามารถจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมายได้เกือบ200คนค่ะ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ทหารนะคะโดยหน่วยเฉพาะกิจลาดย่ากองกำลังสุรศรีได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ทหารชุดปฏิบัติการข่าวว่าจะมีแรงงานชาวเมียนมาจำนวนมากลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายโดยใช้ช่องทางธรรมชาติที่มีชายแดนติดกับประเทศเมียนมาในพื้นที่หมู่ที่ 4 ตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีหลังรับแจ้งจึงสนธิกำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ร้อยตชด136เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ไทรโยคเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเดินทางไปตรวจสอบบริเวณจุดที่ได้รับแจ้งนะคะจนกระทั่งพบกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาทั้งชายและหญิงหลบซ่อนตัวอยู่ภายในป่าท้องที่หมู่ที่ 4 ตำบลศรีมงคลเจ้าหน้าที่ก็เข้าทำการจับกลุ่มนะคะนับรวมกันเนี่ยทั้งหมด141 คนค่ะโอ้โหเยอะมากพี่จีดูดิ
อืม ค่ะ
เป็นชายเนี่ย75 คนนะคะหญิง 55 คนเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายเบื้องต้นเนี่ยไม่พบสูงเกิน 37.5 องศานะคะ จากการสอบถามทราบว่าแรงงานทั้งหมดเป็นชาวจังหวัดทวายจังหวัดพะโคกรุงย่างกุ้งรวมทั้งรัฐยะไข่และจังหวัดเมาะลำไยประเทศเมียนมาโดยมีจุดมุ่งหมายไปทำงานในพื้นที่ของจังหวัดชั้นในของไทยเนี่ยนะคะ โดยก่อนเดินทางข้ามชายแดนเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็มีการจ่ายค่าหัวให้กับนายหน้าไปแล้วรายละ 20,000 บาท หลังจากกลุ่มแรงงานยอมรับสารภาพค่ะเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.ไทรโยคเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะเพื่อขยายผลจับกุมผู้ร่วมขบวนการก่อนที่จะดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตและฝ่าฝืนคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาญจนบุรีตามมาตรการสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันก็มีการจับกลุ่มแรงงานชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้ามาทางด้านชายแดนอำเภอไทรโยคจำนวน 120 คนและวันนี้เพียงวันเดียวเนี่ยเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มแรงงานได้ทั้งหมดมากถึง 189 คนด้วยกันนะคะนอกจากนี้เนี่ยในส่วนของแรงงานชาวเมียนมาที่มีการจับกลุ่มได้ทั้ง2แห่งเนี่ยรวม 48 คนนะคะที่มีการเดินทางมาจากเมียนมาเนี่ยก็มีการ พูดคุยกันนะคะก็มีการไปสอบถามเขาบอกว่า ชุดนี้เนี่ยที่ลักลอบเข้ามาเนี่ยนะคะผ่านนายหันษา
อืม
นายหันษาเป็นนายหน้านะคะอายุ 27 ปีเท่านั้นนายหันษาเนี่ยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่กู้ภัยแห่งหนึ่งด้วยนะคะพร้อมกับนายสุพลอายุ 30 ปี 2 คนนี้แหละค่ะที่เป็นคนพาแรงงานลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ทีนี้ผลงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองที่ร่วมกันจับกลุ่มนะคะ รวมถึงผลงานของเจ้าหน้าที่ทหารด้วยที่ร่วมกันทั้ง 3 ฝ่ายเนี่ย ปรากฏว่าในห้วง 8 วันค่ะพี่จีตั้งแต่18 ตุลาคมถึง 25 ตุลาคมเนี่ย
อืม
สามารถจับกลุ่มนะคะ ชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายได้ 457 ราย เป็นชายเนี่ย 251 ราย หญิง 206 ราย เป็นผู้นำพานะคะก็คือชายจำนวน 5 รายด้วยกัน มีชาวเมียนมาร่วมอยู่ด้วย
อืม
เพราะว่าต้องมีการต้นทางนะคะนำเข้ามาจากต้นทางชาวเมียนมาเนี่ย1ราย
ค่ะ
และก็ชาวไทย 4 รายด้วยกัน โดยแรงงานที่ถูกจับกุมนะคะ ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับนายหน้าเฉลี่ยก็คือ 20,000 บาทอย่างที่บอกไป
อืม
รวมแล้วเนี่ยเขาบอก 8 วันเนี่ยค่าเสียหายนะคะ ที่ต้องมีการจ่ายค่าหัวกันไปเนี่ยเกือบ 10 ล้านบาทเลยนะคะ จุดมุ่งหมายของแรงงานส่วนใหญ่ที่ต้องการเข้ามาคือจะไปในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาคร
อืม
ชลบุรี ราชบุรี ระยอง นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา และก็กรุงเทพนี่แหละค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเอาจริงๆ เรื่องนี้เนี่ยท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ
อืม
รองนายกรัฐมนตรีก็มีการมอบหมายนโยบายแหละในเรื่องของการสกัดกั้นแรงงานที่จะเข้ามาโดยผิดกฎหมายอยู่แล้ว
อืม ค่ะ